สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์เข้าสู่เดือนใหม่แล้วเข้าสู่เดือนกันยายนนะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนนะครับตั้งแต่วันวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน ถึงวันที่ สิบ วันเสาร์ที่ สิบ กันยายน สัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันนะว่าดวงรายสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Doctor Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูกันว่าชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ตั้งจิตพร้อมกันครับ เหมือนเรามีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่าง อาจจะหัวร้อน อาจจะหัวร้อนในบางครั้งนะครับ หรือแพลนที่คุณวางไว้อาจจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับผม เหมือนต้องแบกภาระความรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะ ให้ระวังคนอิจฉาริษยานะครับ ไม่ชอบให้เด่นเกินหน้า หรือถ้าคนมีความรักหรือไม่ก็แฟนคุณหรือตัวคุณเองนั่นแหละ เป็นคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มเหมือนกันนะ ใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วมีผู้หญิงคนนี้ที่มีอำนาจ เป็นคนที่บริหารจัดการเก่งหรือหมายถึงตัวแฟนคุณน่ะคุณอาจจะต้องยอมแฟนนั่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็คุณเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้ หรือไม่ก็แฟนคุณนั่นแหละ เป็นคนเป็นพ่อม่ายก็ได้ เป็นเจ้าของคนมีเจ้าของแล้วก็ได้นะครับผมเป็นคนที่แก้ไขอะไรตัวเองไม่ค่อยได้และมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคำว่าพ่อนะ The Emperor อาจจะเกี่ยวพันกับชาววันอาทิตย์นะ อาจจะต้องพาต้องดีลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องพ่อนะครับ หรือหัวหน้าหรือสามีก็เกิดขึ้นได้นะครับผมสำหรับชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะ นี่เรามาดูว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไว้พร้อมกันนะครับโอเค ดูซิชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์ช่วงนี้ มีเรื่องปวดหัวเลย ปวดหัวหลายอย่างมาก ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีเรื่องคิดในหลายอย่างนะครับ ไม่รู้จะเริ่มอยากอยากทำหลายอย่างมาก ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะครับ ใจคิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆเนี่ยมีแต่เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องลูกนะ อาจจะบางคนเกี่ยวกับเรื่องเด็กเรื่องลูกหรืออะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตในสัปดาห์นี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องต้องเตรียมตัวปิดเทอมหรืออะไรซัมเมอร์เอ้ยหรืออาจจะมีการปิดเทอมอะไรบางอย่าง หรือเปิดเทอมก็ได้พวกเด็กเรียนอินเตอร์นะครับผมแล้วช่วงนี้คุณอาจจะโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งเนาะอาจจะมีเรื่องต้องคิดกังวลใจปัญหาเรื่องการเงินที่คุณต้องคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือทำหรือต้องรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่อง คุณทำหลายอย่างไปพร้อม ๆ กันเลยนะ สัปดาห์นี้เหนื่อยเหลือเกินนะครับสำหรับชาววันจันทร์ครับผม